ว่าที่เขย แอฟพานนกุลเปิดตัวกินข้าวกับครอบครัวแล้ว เรียกได้ว่าเป็นคู่รักที่มีแฟนคลับคอยติดตามความน่ารักเพิ่มขึ้นทุกวัน แถมหลังจากเปิดตัวบอกเลยว่าหวานฉ่ำแบบสุดๆ สำหรับเอฟ ทักษอรกับพระเอกรุ่นน้อง นนกุล ชานนท์ ล่าสุดแม่แอฟได้ออกมาโพสต์ภาพพร้อมหน้าพร้อมตากับทีมงานซีรีส์หารักด้วยใจเธอ งานนี้แน่นอนว่าพระเอกของเรื่องอย่างนนกุลก็ไปด้วย โดยโพสต์นี้แม่แอฟเขียนแคปชั่นว่า พาเชนมาทานข้าวกับป๊า and ม้า โดยมีกองทัพโปรดักชั่นเป็นเจ้าภาพใจดีก่อนพรุ่งนี้ แฮชแท็กหารักด้วยใจเธอจะอวสานแล้วค่ะ แฮชแท็ก Find Yourself TH คิดถึงพี่ก้องและน้องๆทุกคนด้วยค่ะ